สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มุมเกษตรสั่งต้นท้อหรือว่าต้นพีชนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์จากประเทศจีนนะคะ แล้วก็ สามารถปลูกได้ในทุกสภาพดินนะคะ มุมเกษตรก็เลยลองสั่งมาดูนะคะ ทีนี้เราจะมาเปิดกล่องดูนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ กล่องสูงมากนะคะเพื่อนๆ โดยทั่วๆไปนะคะ ต้นพีชหรือว่าต้นท้อเนี่ยเขาก็จะ ออกลูกใน เขาเรียกว่าใน ภูมิอากาศนะคะ ที่ต้องหนาวนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าพันธุ์นี้เนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะ สามารถที่จะ ออกผลได้นะคะ แม้ในพื้นที่อากาศร้อนนะ มุมเกษตรก็ทดลอง เอามาปลูกดูว่าจะจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะคะ ต้นสูงประมาณนี้นะคะ เห็นไหม เขาจะแพ็คมาลักษณะแบบนี้นะคะ ถือว่าแพ็คดีเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ ใบของเขาก็เหมือนลูกท้อทั่วๆไปนะคะเพื่อนๆนี่นะเพื่อนๆเวลาที่จะแพ็คต้นไม้นะคะ ดูของเจ้านี้เป็นตัวอย่างนะคะ เขาก็จะมีเป็นเชือกฟางมัด ล็อกต้นไม้ของเราเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาขยับเขยื้อนนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ยจะช่วย ในเรื่องของ การกระแทกกระทบกระเทือนได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็กล่องเขาจะใหญ่มากนะคะ เราจะทำการตัด พีชเหลือง เป็นต้นเพาะเมล็ดนะคะ ซึ่งคงต้องใช้เวลานานมากนะคะ กว่าเขาจะออกลูกนะคะ นี่นะคะ ต้นของเขานะคะ ต้นไม่สูงมากนะ น่าจะครึ่งเมตรได้นะคะ ประมาณ 50 เซนเนาะ 50-60 เซนนะคะ เพื่อนๆมีแท็กมาให้ด้วยนะคะ พีชสีเหลืองนะคะ เป็นไม้เมล็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองปลูกกันดูนะคะ นี่เป็นลักษณะใบของเขานะคะ ก็เหมือนกับลูกพีชทั่วๆไปนะคะ ลูกพีชหรือว่าต้นท้อทั่วๆไปนะคะ แพ็คมาอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดถุงดูนะคะว่า ดินเนี่ยจะหกไหมจะอะไรไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดินดูนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ เขาก็จะมีการห่อ ถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อ กันความชื้นนะคะ แล้วก็กันดินหกเนาะ น่าจะกันไม่ให้ดินแห้งด้วยแหละนะ เดี๋ยวเราต้องเปิดดูนะคะ ราคา 350 นะคะ รวมส่งนะคะ มุมเกษตรเห็นเขาขายกันหลายสายพันธุ์มากนะคะ ไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์ไหนเป็นสายพันธุ์ไหนนะคะ เขาจะห่อถุงมา2ชั้นแบบนี้นะคะ โอเค เป็นต้นเพาะเมล็ดนะเพื่อนๆ ต้นเพาะเมล็ดเนี่ยพูดถึงความแข็งแรงคงทนนะคะ เขาจะแข็งแรงแล้วก็ทนกว่าต้นเสียบยอดนะคะ แต่พูดถึงว่า เขาจะออกผลช้ากว่าเยอะเลยนะคะ อย่างต้นที่เสียบยอดมานี่ก็คือเขาเรียกว่า เขาพร้อมจะออกลูกอ่ะ เขาเอาต้นใหญ่ที่แบบเขาออกลูกมาแล้วอะไรเงี้ย มาตอน มาต่อหรือว่ามาเสียบกิ่งนะคะ ก็จะทำให้พอเขาโตปุ๊บเขาก็จะออกลูกเลยนะคะ แต่ต้นที่เพาะเมล็ดแบบนี้เนี่ยก็คือเราต้องรอให้ต้นเขาสมบูรณ์อีกหลายปีเลยนะคะ แล้วแต่ว่าสายพันธุ์ของเขาเป็นยังไงนะคะ ถ้าเป็นสายพันธุ์ ทั่วๆไปนะคะ ก็อย่างต่ำก็3ปี 5ปี 7ปีนะคะ ก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของเขาด้วยเนาะ แต่ภายในปี 2 ปีเนี่ยไม่ได้กินแน่นอนนะคะ มุมเกษตรว่า 3 ปีไม่แน่ใจว่าจะมีดอกหรือเปล่านะคะ อย่างน้อยต้อง 5 ปี 7 ปีขึ้นไปนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นดูนะคะ เดี๋ยวถ้าเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่รอดยังไงเนี่ย มุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะ เขาการันตีมาว่าปลูกได้แน่นอนเนาะ เราก็ต้องลองมา ปลูกดูเนาะ ไม่ลองไม่รู้นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ วันนี้มุมเกษตรก็มารีวิวนะคะ กล่องพัสดุต้นพีชนะคะ หรือว่า ต้นท้อนะคะ พันธุ์จากประเทศจีนแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่มีประสบการณ์นะคะ ในการปลูกท้อหรือว่าลูกพีชนะคะ พื้นราบนะคะ ก็ถ้าเป็นบนดอยหรือว่าบนที่อากาศหนาวๆเนี่ยยังไงเขาก็ติดลูกแน่นอนนะคะ อย่างดอยอินทนนท์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องติดลูกอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเราอยู่ ในเมืองพื้นราบอะไรอย่างเงี้ย อากาศจะค่อนข้างร้อนนะคะ ก็คือจะไม่หนาวเหมือนประเทศจีน ไม่หนาวเหมือนบนดอยนะคะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกลูกหรือเปล่านะคะ เราต้องลองนะคะ โอเค วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดู กล่องพัสดุต้นพีชหรือว่าลูกท้อนะคะ ต้นท้อแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้ดูในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ